ท่าอะไรนะหมอกคะ ฮะ พี่แฝด ท่าทำไมไปนอนอยู่ท่านั้นนะลูก ฮะ น่าเอ็นดูนี่ โอ้ย <laughs> พี่แฝด แฝดไม่นั่งกับน้องแล้วเนาะ พา FC ไปดูบ้านใหม่ของเด็กๆนะคะ เอ้ย นี่ค่ะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จเนาะยังประกอบไม่เสร็จค่ะ เป็นบ้านที่เป็นบ้านแมวหลังใหญ่เลยแหละ ซึ่งมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณพี่ท่านหนึ่งอยู่ที่หาดใหญ่ ซึ่งเป็นลูกค้าของแม่อ้อยนะคะ ท่านได้เมตตาให้แม่อ้อยไปเอากรงมาค่ะ คือ เจ้าของกรงเนี่ยเขาย้ายกลับที่อื่น ย้ายกลับต่างจังหวัด แล้วเขาก็ไม่ได้เอากรงไปเนาะ เพราะมันเป็นกรงใหญ่มากอะค่ะเนี่ย คือถ้าทำนะไม่ใช่10,000นะเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ได้พ่อกรงนี้ถ้าทำ ประมาณ10,000เหรอ 10,000 กว่าบาท ซึ่งเหล็กก็เป็นเหล็กที่แข็งแรงเลยอะค่ะ แล้วไปทุกมาจากหาดใหญ่ ก็ขอบพระคุณแม่เกียงนะคะ ที่ช่วยค่าน้ำมันรถในการไปทุกกรงใบนี้มาค่ะ ขอบพระคุณแม่เกียงมากๆนะคะ มือด้วยความที่ว่ามันใหญ่อะค่ะ พ่อเขาก็จะต้องรื้อหลังคาออก แล้วก็ ต้องมาประกอบกันใหม่อะค่ะ เพื่อที่จะได้ให้น้องแมวอยู่ในตอนกลางคืน คือ 10 ชีวิตนี่คืออยู่ได้สบายเลยค่ะในกรงนี้ ก็เอามาตั้งตรงเนี้ยค่ะ ในตัวบ้าน เด็กๆก็ไม่โดนแดด <laughs> โดนฝน <laughs> พี่ดน ก็ ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอพ่อเขาประกอบหลังคาอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วแม่จะเอาเด็กๆมาอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยอัพคลิปให้ FC ได้ชมกันนะคะ แม่ก็ ขอบพระคุณคุณพี่พิมพ์มากนะคะ ที่ได้ มอบกรงใบใหญ่นี้ให้กับบ้านแม่อ้อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่พิมพ์ จะได้ขังวายร้ายทั้งหลายแหล่เช้ามาถึง คือกรงในบ้านก็มีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ต้องแยกหลายกรงไง จะได้อยู่กรงใหญ่ทีเดียวไปเลย คือแบบ เป็นชั้นเป็นอะไรเรียบร้อย นะคะ ตอนเอามาก็ต้องรื้อเชื้อราอะไรออกหมดเลยค่ะ พ่อเขามาประกอบเอาใหม่ แม่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ